สวัสดีครับ ผมนายสิทธิชัย ทองกระสันครับ สาขาพละศึกษาห้องหนึ่งรหัสประจำตัวนักศึกษานะครับ 681102005121 ครับ ขอหัวข้อที่ผมได้นะครับก็คือหลักสูตรแกนวิชานะครับ หลักสูตรแกนวิชาคือหลักสูตรที่กำหนดขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนในทุกระดับนะครับ ในการศึกษาได้เรียนรู้และหาทักษะเพื่อค้นหาตัวเองให้เกิดทักษะและเจตคติครับ และก็หลักสูตรแกนกลาง นี้เป็นรากฐานสำคัญ ในการศึกษาต่อในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา และอุดมศึกษาครับ หรือประกอบอาชีพในอนาคต การนำไปใช้ เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาต่างๆ และระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา ในอุดมศึกษา ทุกโอกาส และมีโอกาสเข้าถึงทักษะที่จำเป็นต่อการพัฒนาตนเองและสังคมครับ ผมนายศรีชัยขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ